วัสดีค่ะ วันนี้เข้าโรงเห็ดหูหนูกัน ค่ะ วันก่อนโลกก้อนเก่าจากเห็ดโรงเห็ดหูหนูออก ก็ได้เคลียร์โรงแล้วก็เอาก้อนใหม่เริ่มเข้ามาใส่ ก็เดี๋ยวพาสรุปยอดของ ก้อนเห็ดเนาะ พาสรุปยอดของเห็ดชุดที่แล้วหูหนู ในโรงเนี้ย 1,200 ก้อนเนาะก็ จะได้เห็ดอยู่ที่320โล ก็ชุดที่แล้วนะคะ ก็จะตก3 ขีดต่อก้อนได้ แต่จะดันให้ได้4 ขีดก็ยังไม่ได้เนาะก้อน ก็ไม่ใช่ก้อนเห็ดที่สมบูรณ์เต็มที่ ก็แต่ก็ถือว่าโอเคนะ มารีขายในราคา ถ้าออกตลาดเองก็อยู่ที่70 บาท ส่วน ถ้าส่งแม่ค้าก็60 บาท ถือว่าได้ราคาเพราะว่าชุดก่อนที่มารีลงเป็นหมื่นก้อนอะ มารีเอาไปส่งที่ตลาดใหญ่ซึ่งได้ราคาค่อนข้างถูกก็จะอยู่ที่ประมาณ28 ถึง 45 บาทไม่เกินเนี้ย แต่อันนี้ถือว่าเรา ทำน้อยแต่ก็ สามารถขายแล้วก็ได้ราคาพออยู่ได้เนาะถือว่าพออยู่ได้แล้วก็ดีเลยทีเดียวนะ ก็ ใช้เวลาไม่เกิน3 เดือนก็เคลียร์ อันนี้เป็นเห็ดชุดใหม่ เป็นเห็ดชุดใหม่ เริ่มเอามาแขวน ก็เป็นเห็ดทดลองอีกของมาลีอีกนั่นแหละเพราะว่ามาลีใช้ขี้เลื่อย ค่ะที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือก้อนเห็ดหูหนูเก่าที่เราเอามาทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะตามมาแกะ เอาคอขวดกลับไปใช้แล้วก็เอาถุงไปกำจัด แล้วเราก็จะเอาขี้เลื่อยข้างใน เขี่ยเข้ากกนะเข้ากกไม้ เพื่อ ให้ปลวกได้มีอาหารเพราะว่าแถวนี้ อดีตปีที่แล้วเนาะ จะเก็บเห็ดโคนเยอะมาก แต่ถ้าเขามีอาหารเยอะเขาจะออกปีนี้ แต่ถ้าเขาไม่มีอาหารเขาน้อยเขาก็จะออกไม่เยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราช่วยเขาได้อีก ระยะหนึ่งเพื่อให้เราได้มีเห็ดโคนกินในปีนี้ค่ะ